สวัสดีครับ กว่าที่ประเทศไทยจะมีประชาธิปไตยเฉกเช่นทุกวันนี้ได้ ในอดีตนั้น เราทุกคนต้องผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาอย่างนับครั้งไม่ถ้วน แต่อาจจะมีบางเหตุการณ์ที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของใครหลาย ๆ คน โดยเฉพาะกับบุคคลเดือนตุลาที่ได้ชื่อว่าเป็นยุคทองแห่งพลังของนิสิตและนักศึกษา ได้ออกมาเรียกร้องทวงถามสิทธิเสรีภาพ คืนสู่ประชาชนเป็นผลสำเร็จ วันนี้รายการของเราจะขอนำเสนอเรื่องราวผ่านมุมมองต่างๆ ของบุคคลเดือนตุลา กับตอนที่มีชื่อว่า หลังควันจาง สงครามประชาธิปไตย สังคมไทยในปัจจุบันได้เติบโตไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นความเจริญก้าวหน้าแห่งเทคโนโลยี รวมไปถึงสาธารณูปโภคในด้านต่างๆ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนี้เอง เราอาจบอกได้ว่าเหตุผลสำคัญที่สามารถเป็นตัวชี้วัด และขับเคลื่อนประเทศชาติให้ก้าวไปข้างหน้าจนมีวันนี้ได้ ก็มาจากหน่วยเล็กๆ ที่บางครั้งเราอาจมองข้ามไป สิ่งนั้นก็คือ เสรีภาพ หลักสิทธิขั้นพื้นฐานแห่งความเป็นมนุษย์ ที่จะคอยสร้างสรรค์สิ่งดีงามสู่สังคม และหากเรามองย้อนกลับไป ประเทศไทยกว่าจะมีวันนี้ วันแห่งประชาธิปไตยที่เบ่งบานสะพรั่ง ใครจะคิดเล่าว่า ด้วยพลังแห่งนิสิตนักศึกษาที่ใฝ่ฝันถึงประชาธิปไตย สู่พี่น้องชาวไทย จะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งยิ่งใหญ่ เฉกเช่นทุกวันนี้ แม้จะต้องแลกด้วยเลือดเนื้อก็ตาม
มันเป็นการที่แบบคนออกมา ประท้วง ต้องการความเป็นประชาธิปไตยอะครับต้อง เพราะว่าแบบอาจจะเป็นเพราะแบบรัฐบาลแบบ กดขี่ประชาชน
มีความเห็นที่ไม่ตรงกับแนวทางของรัฐบาลอะไรเงี้ยครับมาเรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าอันเนี้ย คือสิ่งที่ดีกว่าด้วยสันติวิธี
แล้วก็จะมีการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งอดีตเนี่ยการต่อสู้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มชนชั้นกลาง แล้วก็จะเป็นนิสิตนักศึกษา แต่ต่อมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีชนชั้นล่าง แล้วก็จะเป็นพวก กรรมกรที่ใช้แรงงานหรือทุกส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็จะทำให้การเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมีมากเพิ่มขึ้นในปัจจุบัน
ฉันโง่ ฉันเขลา ฉันทึ่ม ฉันจึงมาหาความหมาย ฉันหวังเก็บอะไรไปมากมาย สุดท้ายให้กระดาษฉันแผ่นเดียว บทประพันธ์ของอาจารย์วิทยากรเชียงกูล ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายบทกลอนที่คอยปลุกเร้าความกล้าให้กับนิสิตและนักศึกษา ผู้ได้ชื่อว่าเป็นปัญญาชน ให้ออกมาเรียกร้องทวงถามถึงสิทธิและเสรีภาพที่มนุษย์พึงมี ภายใต้การปกครองระบอบเผด็จการของจอมพลถนอมกิตติขจร ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น
ในส่วนของภาคประชาชนจันมองว่าสถานการณ์ในตอนนั้นน่ะก็คือประชาชนเนี่ยถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพ เพราะว่าปกครองด้วยระบอบเผด็จการมานานนะคะเริ่มตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์มาต่อเนื่องมาจนถึงสมัยจอมพลถนอม แล้วก็เริ่มที่จะกลายเป็นครอบครัวเผด็จการก็คือมีความสัมพันธ์ระหว่าง จอมพลถนอมกับจอมพลประภาสแล้วก็ลูกของสองคนนี้แต่งงานกัน เพราะนั้นคนก็จะเริ่มเห็นว่าผลที่สุดแล้วเนี่ยทหารก็จะใช้วิธีการสืบทอดอำนาจในวงตระกูลของตัวเอง
เนื่องจากเหตุการณ์ 14 ตุลานั้นเป็นเรื่องของการหมักหมมปัญหาต่างๆในสังคม ฉะนั้นเมื่อก่อนเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาเนี่ย คนทุกๆวงการไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนะครับ สื่อมวลชนแขนงต่างๆ แล้วก็บุคคลทั่วไปในสังคมก็ให้การต้อนรับกับขบวนการนักศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นกองหน้าถือว่าเป็นพลังบริสุทธิ์ที่ขึ้นมาเปิดโปงความไม่ชอบธรรมต่างๆ
ในฝ่ายวิชาการเนี่ย ในขณะที่งบประมาณประมาณ 3-4 แสนบาท แต่ฝ่ายวิชาการได้รับงบประมาณปีละ 2,000 บาท แค่นั้นเองคุณจะทำอะไรก็ได้ในกิจกรรมทางวิชาการถามว่าคุณจะจัดกิจกรรมทางวิชาการคุณจะจัดนิทรรศการในหอประชุมใหญ่ได้ยังไงด้วยงบประมาณเพียงเท่านี้ เพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่นักศึกษาต้อง วิ่งดิ้นรนที่จะหาเงินสนับสนุนการทำกิจกรรมเองอันนี้เป็นความรู้สึกของโดยทั่วๆไปของนักศึกษาในขณะนั้น
ศิลปินนักวิชาการนักคิดนักเขียนนะครับลงชื่อแล้วก็ คัดค้านเรียกร้องรัฐธรรมนูญก็มีการแจกใบปลิวในวันที่ 6 ตุลาคม 2516 นะครับตามจุดต่างๆในกรุงเทพบางลำพูประตูน้ำปรากฏว่าก็ถูกจับเป็นระลอกระลอกนะครับอันนี้คือชนวนเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาคม
เรียกว่าเป็นการชุมนุมที่แบบใหญ่หลวงมาก นี่ถ้าเรามองเหตุการณ์ในวันที่ 14 ตุลาถามว่ามันคืออะไรนะคะในทัศนะกันเองก็บอกว่านั่นคือการเรียกร้องประชาธิปไตย ต้องการที่จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยมีประชาธิปไตยให้ได้
ชัยชนะในครั้งนั้นได้นำมาซึ่งเสรีภาพที่เบ่งบาน แต่ใครจะรู้บ้างละว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่ยากจะลืมเลือน 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 จุดเริ่มต้นแห่งการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพได้บังเกิดขึ้น พลังแห่งนิสิตนักศึกษาที่ใฝ่ฝันถึงประชาธิปไตยด้วยความหวังแห่งอุดมการณ์อันแน่วแน่นำมาซึ่งชัยชนะของประชาชนคนไทย แต่ทว่าประชาธิปไตยที่ได้มานั้นมีเวลาเบ่งบานเพียง 3 ปีเท่านั้น ใครจะคิดละว่านักศึกษาผู้เปี่ยมล้นไปด้วยอุดมการณ์จะถูกตาหน้าว่าคอมมิวนิสต์ จนวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 เหตุการณ์ที่เป็นจุดพลิกผันและบทเรียนครั้งสำคัญของชาวไทยที่จะไม่มีวันลืม
ก่อนวันนั้นหนึ่งวันมันมีการเล่นละครกัน เล่นละครก็จากเพื่อนๆนี่แหละที่เล่นกันละครก็คือละครเนื่องจากจะพยายามให้มันมีกิจกรรมไงไม่อยากให้มันเงียบเหงา ก่อนหน้านั้นมันมีพนักงานไฟฟ้าของนครปฐม2 คนเนี่ยไปติดโปสเตอร์แล้วก็ถูกแขวนคอตายแล้วคดีเนี่ยมันไม่คืบหน้าเราก็หยิบตรงนี้มาเล่น นั้นก็เดินมาก็มีคนที่เดินมาก็มี เฮียวิโรจน์เนี่ย วิโรจน์ตั้งวณิชแล้วก็มี อีกคนนะอภินันท์ที่เดี๋ยวนี้อยู่อสทเนี่ยทททเนี่ยเขาตัวเล็กเนี่ยพวกนี้มันแขวนง่ายอะไรเพื่อนๆก็เลยเอาเนี่ย เราก็ดูกันก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่ได้คิดว่าจะเป็นอย่างอื่นอะไรแต่ว่าอย่างว่าฝ่ายตรงข้ามมีความพร้อมเขาเตรียมไว้แล้วก็เอาตรงนี้เป็นกระแส
ต่อเนื่องมาถึงเหตุการณ์ 6 ตุลาที่เป็นการที่นักศึกษาถูกทำลายล้างได้ยังไงนะคะก็คือ อย่างที่เรียนว่า รัฐมองว่านักศึกษาเป็นตัวป่วนในบ้านเมืองแต่ในขณะเดียวกันนักศึกษาเองรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังพยายามที่จะทำให้สิทธิประชาธิปไตยไม่ได้อยู่ในเฉพาะนักศึกษาแต่ประชาชนทุกคนควรจะได้รับสิทธิประชาธิปไตยอันนี้ด้วย
คุยกันที่หน้าพ่อช่างนิคมบอกว่า อยู่ทั้งคืนเมื่อคืนเนี่ยอยู่กับแฟนกับเพื่อนหลายคนแล้วก็ประมาณใกล้ๆสว่างเนี่ย ระเบิด มันปืนคกอ่ะมาตกที่สนามฟุตบอลแล้วก็แฟนนี่ก็เดี้ยงไปแล้วก็ตรงนั้นมันโดนหมดก็ลำเลียงส่ง โรงพยาบาลศิริราช ข้ามเรือไปพอส่งไปปุ๊บเนี่ยแฟนก็ยังไม่ได้สติตัวเองยังเจ็บอยู่พอลุกขึ้นมาเนี่ยขยับตัวมองไปที่กระจกเนี่ยมันเป็นกระจกไงมองออกไปเห็นข้างนอกตำรวจมาถือปืนเต็มเลยมันก็ปีนหนีออกมา หนีมาทางกันศาสตร์แล้วเนี่ยเดินมาเจอกันเราก็ไม่ปกติละดู
การใช้อาวุธ ของฝ่ายประชาชนก็อาจจะเริ่มมีแล้วก็ใช้ความรุนแรงการทำลาย แบบที่ไม่เคยทำสิ่งนั้นมาก่อนนะคะโดยที่ยิ่งไม่เคยทำกับภาคเอกชนนะคะถามว่าการเผากตป.
ก็คือตรงนั้นเป็นหน่วยงานซึ่ง พันเอกณรงค์กิติขจรเป็น ผู้นำอยู่ก็คือเผาสิ่งที่เป็น ตัวแทนของ รัฐบาลเผด็จการเท่านั้นเองหรือ
แล้วก็ยิงกันแหลกอ่ะไม่รู้มันยิงมั่ว ไม่รู้กระสุนหลอกกระสุนจริงมันก็จะมีเด็กอายุ15อยู่ข้างๆผมก็โดนไว้เปรี้ยง แล้วเขาก็ลาก กำแพงวัดมหาธาตุนี่พรุนไปหมดตอนนี้ก็ต้องชุลมุนตัวใครตัวมันอยู่กับต้นแล้วก็ข่าวเขาบอกว่าออกไปก็ไม่ได้ว่ากิติวุฒโธกำลังนำคนเข้ามาเคลียร์ทางกุฏิทางด้านหน้านู่น เราก็หมุนกันอยู่ในนั้นอ่ะผมก็เดินตุปัดตุเป๋ออกมาปุ๊บ มันก็มีประตูที่จะออก มองไปเนี่ยเป็นกำแพงเก่า ของธรรมศาสตร์ประตูด้านข้างโรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่จะมีประตูเดียวฮะตรงนี้ ของวัดมหาธาตุออกข้างๆถนนด้านนี้พอออกมาปุ๊บมันก็ถนนก็โล่งโล่งหมดแต่ว่ามองไปสุดทาง ท่าพระจันทร์นี่จะเห็นตำรวจซึ่งเขาจับนักศึกษานอนกับพื้นใช่ไหมแต่มองไปทางสนามหลวงเนี่ย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะมันไกลอะนะมันไกลมากก็เห็นคนเดินมาคนหนึ่ง มันเป็นลูกเสือชาวบ้านก็เดินมาเดิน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 พอมองไปเพื่อน ไอ้หน่อย นี่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆเรียนเพาะช่างด้วยกันแต่มันขวาสุดเขาระดมลูกเสือชาวบ้านทีไรไอ้หน่อยคือคนที่มันรักชาติมากเข้าใจไหมมันถูกจูงได้ไงคนพวกเขาบอกอะไรมันไปทุกที่อ่ะมันไปแล้วมันก็ช่วยเหลือคนนะแต่ว่ามันความคิดมันขวา มันก็เดินมาเราก็ วันนี้ซวยแล้วเว้ยเราก็นึกในใจอ่ะเพราะไอ้หน่อยมาไม่คือเจอกันก็ทะเลาะกันเรื่อยรักกันก็จริงแต่ทะเลาะกันแหลกนะมันก็เดินมาแต่เอ้ยมันร้องไห้ พอมาเจอไปปุ๊บเราก็ตะลึงเลยไม่รู้จะทำยังไงอ่ะจะหนีหรืออะไรก็ไม่ได้ทำมาถึงมันก็มาโอบคอ มันก็พูดอะไรที่เราไม่เข้าใจโอ้มันฆ่ากันอะไรอะไรอะไรเราก็นึกไม่ออกมากูยกกูยกพามึงออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็โอบคอแล้วก็ เดินนำเราไปจูงแขนเราไปเดินย้อนขึ้นไปทางท่าพระจันทร์ไปท่ามหาราชท่าเนี่ยจะออกทางเสียงขอนเนี่ยตลอดทางนี้ก็จะโอ้เพื่อนไปไม่รอดใช่ไหม ที่รอดไปเนี่ยมันแค่ 5% นั้นเองจากทั้งหมดเนี่ยก็ เห็นนอนกับพื้นหมดไอ้เกียรติกันอยู่ตรงนั้นไอ้พวกศูนย์ครูศูนย์นักเรียนพวกพรรคพลังธรรมยุงทองแนวประชาอยู่ตรงนั้นไอ้เสิร์ชอยู่ตรงนั้นมันก็เห็นโอ้แต่ทุกคนนี่พอเห็นเรารอดเนี่ย มันยินดีมากเลยมันก็ชูมือให้อะไรให้ทั้งที่มันถูกจับเนี่ยนะ เรารอดเพราะว่าผ้าพันคอของไอ้หน่อย ถ้าไอ้หน่อยไม่ได้ใส่ผ้าพันคอผืนนั้นเนี่ยผมก็คงถูกจับไปด้วย
หลังสงครามประชาธิปไตยจบลง แต่หมอกควันยังไม่จางหายไปจากใจของพวกเขาเหล่านั้น จากหนุ่มสาวผู้เปี่ยมด้วยอุดมการณ์แห่งวันวาน วันนี้พวกเขาได้เติบโตมาเป็นต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านใบออกไป บรรทัดฐานแห่งเสรีชนจะมีสักกี่คนที่รู้ว่ากว่าต้นไม้เหล่านี้จะเติบใหญ่เฉกเช่นนี้ได้ พวกเขาจะต้องยืนหยัดฝ่าแดดลมฝนมานานเท่าใด และบาดแผลที่ตึงตาใจในก้นบึ้งของจิตวิญญาณ
ถามว่าแล้วในส่วนรัฐล่ะนะคะ ได้อะไรอาจารย์ว่าสิ่งสำคัญเลยจนกระทั่งปัจจุบันนี้รัฐไม่เคยเรียนรู้วิธีการจัดการความขัดแย้งภายในรัฐด้วยแนวทางสันติวิธีเพราะถ้าหากว่ารัฐบุคลากรของรัฐเรียนรู้ การจัดการความขัดแย้งด้วยแนวทางสันติวิธีจะไม่เกิดเหตุการณ์พฤษภาจะไม่เกิดเหตุการณ์6 ตุลา จะไม่เกิดเหตุการณ์6 ตุลาก่อนจะไม่เกิดเหตุการณ์พฤษภาจะไม่เกิดเหตุการณ์ ราชประสงค์หรือกรณีสงกรานต์เลือดที่เพิ่งผ่านไป เหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ได้แน่ๆเลยว่าบุคลากรของรัฐไม่ได้เรียนรู้วิธีการจัดการปัญหาความขัดแย้งโดยแนวทางสันติวิธี
คนที่ได้ผ่านเหตุการณ์มาได้เรียนรู้มาแล้วก็รู้จักถอดรหัสชีวิตรหัสการเมืองรหัสสังคมมาใช้เนี่ย ก็จะเข้าใจชีวิตมากขึ้นเข้าใจโลกทัศน์ นะครับสามารถมีชีวิตอยู่อย่าง เข้าใจความหมายของคำว่าเพื่อความเป็นธรรมในสังคมมากขึ้นแม้แต่คำนี้ก็ยังเป็นนามธรรมถึงทุกวันนี้นะครับไม่สามารถชี้ชัดลงไปว่าความเป็นธรรมขนาดไหนคือความพอดี กับคนแต่ละกลุ่มซึ่งมันไม่เหมือนกันนะครับก็เป็นนามธรรมแต่อันนั้นก็คือคำขวัญของคนในยุคตรงนั้นครับ
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบาดแผลและบทเรียนให้กับปัญญาชนรุ่นใหม่ปัจจุบัน ได้ตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ในด้านสิทธิเสรีภาพของประชาชน ความเสมอภาคที่พึงมีแก่กันและกัน โดยเฉพาะพลังแห่งหนุ่มสาวสมัยใหม่ วัยแห่งการสร้างสรรค์พัฒนา ซึ่งควรค่าแก่การตระหนักถึงหน้าที่ที่พึงมีต่อตนและสังคม ปีกแห่งฝันก้าวใฝ่ในศักดิ์ศรี สิทธิเสรีกว้างใหญ่ที่ใฝ่หา บินไปสู่การสร้างสรรค์มั่นศรัทธา วันเวลาอย่าลดลงคงความดี ยังไม่สายเกินไปครับ หากเราทุกคนยังเชื่อว่าความสามัคคียังไม่เลือนหายไปจากใจของคนไทยทุกคน สวัสดีครับ
มองอาทิตย์กำลังจะลาขอบฟ้ากำลังจะเปลี่ยนสี ความมืดมิดมาแทนที่วันนี้กำลังจะหมดไป